โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยสังเวียนสนามหญ้า โดยในรอบนี้นะครับจะเตะกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมครับ เรามาดูโปรแกรมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างสวิตเซอร์แลนด์พบกับแชมป์เก่าอิตาลีครับ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มตรงครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับ คู่ที่สองครับเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าภาพเยอรมันครับ พบกับเดนมาร์ก คู่นี้เตะกันดึกหน่อยครับ ตีสองเลยทุกคน ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก มาดูของคืนวันที่ สามสิบ กันบ้างนะครับ คู่แรกครับเป็นการพบกันระหว่างเต็งแชมป์อังกฤษครับ พบกับสโลวาเกีย คู่นี้เตะกันในเวลา ห้าทุ่มตรงครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นี่จะบอกว่าฟรีทีวีเนี่ยต้องสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วทุกคนโปรโมทให้ขนาดนี้นะ คู่ที่สองครับสเปนพบกับจอร์เจีย คู่นี้เตะกันในเวลาตีสองถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับมาดูของคืนวันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับทุกคนครับวันนี้ก็แหมตรงกับวันหวยออกพอดีเลยนะเรามาดูคู่แรกกันครับก็เป็นการพบกันระหว่างแชมป์โลกนะครับกับอันดับสามของบอลโลกคราวที่แล้วก็คือฝรั่งเศสพบกับเบลเยียมนั่นเองครับคู่นี้เนี่ยเตะกันในเวลา ห้าทุ่มตรงครับถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก คู่ที่สองครับโปรตุเกสพบกับสโลเวเนียคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองครับถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับมาดูในคืนสุดท้ายของรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมนะครับ คู่แรกครับ โรมาเนียพบกับเนเธอร์แลนด์ครับ คู่นี้เตะกันเวลา ห้าทุ่มตรงครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับ คู่ที่สองครับ ออสเตรียพบกับตุรกีครับ นี่เป็นการพบกันระหว่างม้ามืดทั้งสองทีมเลยนะทุกคนนะ คู่นี้เตะกันเวลาตีสองครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับทั้งหมดนี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆทุกคน ถ้าคิดว่าทีมไหนเนี่ยจะได้ผ่านเข้ารอบ แปด บ้างเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนลองจัดทีมกันมานะครับ เอาตามความคิดของทุกคนเลย คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ